ป๋าเป็นไรขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลไปวิทยาทานนะ
เป็นไร
สามีภรรยาเหรอ
ไม่ค่ะน้องน้อง
อ๋อน้องชาย
ค่ะ
เป็นอะไรมา
เป็น
เป็นอะไรมาป๋า
กรดไหลย้อน
เคยมายัง
ยังค่ะ
โอ้ เดินได้เปล่าอ่ะ
เป็น เดินได้
แล้วไง
แต่ว่าไม่ไหวแล้วเหลือน้ำหนักเหลือแค่นี้นะ
โอ้ กินขมิ้นชันกับแตงกวา ไปหาเขากิน
เขาไม่ด้วยอ่ะ
ขมิ้นชันแตงกวารู้จักไหม
ให้เขากิน
รู้จักไหม
ขมิ้นชันกับแตงกวา
เออ
เป็นสมุนไพรเป็นแบบบดเหรอ
ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้มันมีเม็ดแล้วนี่ ขายทุกที่ใช่ไหม ผมต้องกินไป
เขากลัวกลัวตาย
ก็นี่ไงก็ผอมขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่ได้อ้วนอ้วนนะใช่ไหมขมิ้นชันแตงกวา เออกินได้ทุกคนเลยนะนะเอาหัวให้ กระดูกคอกับหลังเขาเคลื่อนยังไง ใช่ไหมใช่ไหม
เห็น
กระดูกคอกับหลังอ่ะ
แต่ก่อนเดินดีเดี๋ยวนี้เดิน
เอาหันหลังมา หันหลังมา นี่นั่นแหละเห็นไหม ชัดเลยเนี่ย ชัดหลังมานะ ทำบุญสักสองร้อยนะ ทำร้านที่สงฆ์ วัดไหนก็ได้นะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ แล้วก็หาขมิ้นกับแตงกวาให้เขากินนะ หืม เออเป็นไงอ่ะ มองเห็นไหมอ่ะ มองหลังมองหลังพี่ มองหลังมองหันหลังหันหลังแล้วมองดูดิชัดไหม
มันก็มันตามันชัดๆ
อืม
มันติดเชื้อไง
อืม
ก็เลย เอ่อจิตมันก็เลย
อ๋อจิตตก
ก็ตอนนี้ก็อยู่
กังวล ลองเดินก่อนนี่เสกข้างหลังให้แล้วเอาทีละจุดเดินดู ลุกเดินก่อนเออ เดินเลย เออ เออ เดินตรงๆเดินตรงๆเดินไปเลย เออ
เดินกลับ
ดีแล้วดีแล้วนี่เนี่ย เดินตรง ดี ก็ดีแล้วเนี่ย เอาทางไหนอ่ะตา
ใช้ ขอดูหน่อยว่า
คุณวาใช่ไหมคุณวา
มีอะไรข้างในหรือเปล่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเซตนี้ต่อแป๊บนึงมีสองคนเขามาข้างหลังคนนี้ขอตรวจแป๊บนึงนะ
อ่ะไปมือมา
โดนเคราะห์มันยังไง
สองคนนี้
มันหมดเคราะห์มันเลย
เพราะว่าโดนโดน
เคราะห์มันสามปีเจ็ดเดือนสองวันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อสองคนนี้เขามาเขามาหลัง
เขาเพิ่งหมดไป หมดเคราะห์
แต่ก่อนเขาบวชนะต้อง หลายปี
หมดเคราะห์มันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะ จากนี้ย้อนไปหกเดือนนะหมดเคราะห์แล้ว
ค่ะ
หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมดตั้งแต่ตอนนี้แล้วย้อนไปหมดแล้ว นี่แต่ร่างกาย แค่ ฟื้นฟูเฉยๆมีอะไรดวงขึ้นอยู่
ใช่ ค่ะ
เราเนี่ยมันซึมเศร้าเองเนี่ย
ใช่
ดวงกำลังดีอยู่เนี่ย
ค่ะ
เข้าใจไหมนี่ก็เสกหลังตรงหมดแล้วนี่ไม่มีอะไรนี่
อืมไม่ตรง
หลังก็ตรงหมดแล้วนี่
แต่กระดูก
หลับตา หลับตา อ้าวหันหลังดูดิโล่งไหม
เขาเขาจะมองเห็น
เป็นไง
มันก็เห็นอยู่แล้วเพราะว่ามันใส่กระจกตา
อืม
เห็นนะเห็นมั่งไม่เห็นบ้างข้างนี้ข้างเดียว
แล้วตอนนี้เป็นไงชัดไหม
ปากเกร็ดค่ะ
ก็ พอจะเห็นได้
เออพอดีแล้วนี่มีแล้ว
จะมาไหมคะ
ทำบุญแค่สองร้อยก็พอนี่วัดไหนก็ได้นี่
ถ้าจะมานัดคิว
เออมีอะไรแล้วดีหมดแล้ว
หมดเคราะห์แล้วใช่ไหม
หมดแล้วเอาเสกให้
เจไม่อยู่
เสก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 เอารวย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 
แล้วออกไปทำบุญเลย
อายุยืนแข็งแรง
เพราะว่า กลัวจะติดกรรมอะไร
มีอะไรแหละ ไม่มี มีทำแล้ว คิดให้หมดแล้ว
มีแล้วเห็นไหมเป็นแพนิคเลย
เขาไม่มีอะไรนะเขาวิตกกังวลเฉยๆดวงเขาพ้นแล้วนี่
ค่ะใช่ ค่ะ
บวชมากี่ปีแล้ว
อุ้ยยี่สิบสามสิบปีแล้ว
เออ
พอสึกมาก็เป็นอย่างนี้
ดีแล้ว มีอะไรแล้ว
เพราะว่าตอนฝึกไม่ได้ฝึก
อยู่นะเออจี้ท้องให้แล้วมีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเห็นไหม
ตายบือ
อืม
สะดือโบมา พระพระเออ
อายุยังไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงข้าว
มีอะไรหรอก ไม่กังวล
โรค
นุ่น นึกถึงพระพุทธรูปภาวนาไปคาถาเงินล้านอ่ะ
นั่งได้ไหม
ท่องเรื่อยๆ
นั่งดูได้ไหม
เพราะว่า
นั่งดูได้ไหม
จะบอกกับหมอว่า
ถ้าไม่ได้นั่งนี้ก่อน
ตอนนั้นไปเช็ดเท้า แล้วก็แล้วก็ ไปเช็ดเท้าแล้วก็ พระ ตา
นั่งตรงนี้ก่อน
ข้าง
อืม
ก็ยังไม่ได้จำไม่ได้
อืม ต่อยัง ต่อยัง ต่อต่อตาท่านยัง
ไม่ได้ต่อ
ก็ไม่เป็นไร ขอขมาลาโทษท่านครับ
ไปโดนตรงทาง
เออ
ข้างกันแล้วก็ นั้นแมวก็เอาตาก็ข้างหนึ่ง
อืม